โมงสี่สิบนะครับ ใช่ไหมครับพร้อมเพรียงกันที่สิบโมงยี่สิบนะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เช้าเราดูเรื่องลมอีกทีนะ All very good job.
สำหรับผลงานในวันนี้ค่ะ ในเราในตัวเราคิดว่าวันนี้ผลงานเราเป็นยังไงบ้าง
วันนี้แข่งทั้งหมดสามรอบครับ เข้าที่สองหนึ่งหนึ่ง จริงๆพอใจในผลงานวันนี้มากครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ถือว่าดีสำหรับ ถ้าเทียบเทียบกับคู่แข่งเรานะครับผมครับผม
คาดว่าเหรียญทองซีเกมปีนี้เรายัง ความหวังในตัวรุ่นเรา
เหรียญทองปีนี้ผมก็คาดหวังไว้ว่าอยากจะได้เหรียญทองนะครับแล้วก็ คิดว่าอย่างวันแรกวันนี้ก็คะแนนก็ยังนำอยู่คิดว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าพรุ่งนี้ทำได้ดีเราก็มีโอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เรื่องของลม ลมมีความเป็นใจกับเราไหมคะในการแข่งขัน
ลมวันนี้ถามว่าถนัดกับผมไหมจริงๆผมไม่ได้ถนัดลมเบาวันนี้ครับแต่ว่าแต่ว่าด้วยคู่ต่อสู้เราอะหนักกว่าเราคือตรงที่ว่าเขาไม่ถนัดลมเบามากกว่าเราอีกเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็คู่ขี้ดูดีสูสีกันไปครับผมแต่ว่าเราเป็นคนที่ทำได้ดีกว่าในวันนี้ครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้อง ชาวไทยที่เชียร์เราอยู่
อยากให้พี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวพัทยานะครับมาร่วมเชียร์ กีฬาซีเกมในครั้งนี้นะครับ ของวินเซิร์ฟก็อยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับมีวินเซิร์ฟมีเจ็ตสกี มีวอลเลย์บอลนะครับก็อยากให้มาช่วยเชียร์กันเยอะๆนานๆเราจะได้เป็นเจ้าภาพสักทีครับในครบรอบ สิบแปด ปีเพิ่งกลับมาเป็นเจ้าภาพแค่ครั้งนี้ครั้งครั้งแรกครับเนี่ย